สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอฟ ซี ขาวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นไปดูวันที่สิบก่อนนะคะ ทุกท่านว่าเข้าหรือหลุดว่า เอฟ ซี จะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่สิบใจให้เด่นรอบเช้าห้าและสี่เด่นรอบบ่ายสี่และสามนะคะ ทุกคนรอบเช้ามาหก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่งนะคะ ทุกคนเด่นมาสี่นะคะ คู่สี่หนึ่งใจบ่ได้จับให้เนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ รอบเช้า รอบบ่ายจะให้สี่และสามมาศูนย์ หก สอง สาม สามนะคะ ทุกคนวันนี้มาเลขเบิ้ลจริงๆนะคะ ทุกคนมาเบิ้ลประจำวันสาม สามพี่น้องค่ะ ถ้าสมมุติว่าวันไหนตัวเลขซ้ำกันแบบนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมีนะคะ ทุกคนพี่น้องก็สังเกตเบิ่งเอาก็คล้ายๆกับฮานอยนะคะ ทุกคนถ้าใครตามนอยที่ใจวางเนาะค่ะสิคือกันเนาะค่ะ ทุกคนคล้ายๆกันพี่น้องสำหรับวันที่สิบเอ็ดนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่สามและสองนะคะ ทุกท่านเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ สาม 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 สี่ สาม เก้า สาม หก สาม หนึ่ง สาม แปด สอง สาม สอง สี่ สอง เก้า สอง หก สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสามวันนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็มีนะคะ ทุกคนเลขเลขสามเบิ้ลพี่น้องสี่ค่ะ สี่ สอง สี่ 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 เก้า แต่วันนี้วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเลยพี่น้องค่ะ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด ค่ะ สามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สาม สาม สามสอง สามเก้า สามสี่ สามหก สามเจ็ดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ สามสอง สี่สาม วันนี้เลขสามเบิ้ลค่ะทุกคน ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็มีนะคะทุกคน แต่ว่าวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ คู่ตัวเด่นนะคะ สามสาม สามสี่ สองสาม สองสี่ สี่กับสามรอบบ่าย สี่สอง สามสาม สามสาม สามสอง สามสี่ นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่าน ไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะ เราไปดูเลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้ก็น่าจะติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่สี่กับเก้าค่ะ สำหรับเลขสี่และเลขเก้านี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสอง เด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็น สามสี่สี่สาม สามเก้าเก้าสาม ติดคู่ตัวเด่น สามสี่สี่สาม สองค่ะ สองสี่สี่สอง สองเก้าเก้าสอง ติดคู่ตัวเด่น สองสี่สี่สอง สี่กับสามรอบบ่ายและสี่กับเก้าเป็น สี่สี่สี่เก้า นะคะทุกคน สี่เก้าเก้าสี่เนาะค่ะ ติดเลขเด่นประจำวัน สามค่ะ สามสี่สามเก้า ติดคู่ตัวเด่น สามสี่สี่สาม นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกท่าน สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ เอฟ ซี ขาค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันกันสุขุทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ